กินสตรอเบอรี่กันค่ะ นี่ ใหญ่เป็นเลอเลยนี่ อืม อร่อย
ลูกใหญ่มากเลยใช่ไหม อร่อยไหม
อร่อย
มักหลายน้องของขวัญ จานนี้กินผู้เดียวเด้อเนี่ยจ้าพี่วันใหม่ไม่ชอบ น้องของขวัญชอบ ชอบคนเดียว
จากรูปบาเลอร์กลายเป็นรูปจิ๋วแล้ว
ลูกไหนใหญ่อีก
นี
โอ้ยมีแต่ลูกใหญ่ๆ
่
เท่ากำปั้นน้องออกัสเลย
อืม อืม
ซื้อมาใกล้ๆสิ เอาเอาเอาอ๋อมีบังให้ดูด้วยเอ้ยเก่งมากเลย
อร่อย
ของมักเพิ่นเนาะค่ะของมักค่ะ น้องไอ้ของขวัญ เพิ่งอาบน้ำ ไปเล่นกับพี่เขาข้างห้อง
แบบเดียว
แป๊บเดียว ดูสิอุ้ยสามลูกแล้วลูกใหญ่มากเลยนะน่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
คุณย่าป่องชอบแล้วเนี่ยคุณย่าป่องว่าชอบเหมือนหนู
ไม่ให้กินด้วยไม่ให้กินด้วยให้เดี๋ยวคน เอ ไอ กินด้วย นี่ สี่ลูกแล้ว
แซ่บๆน้ำน่องเด้อ แซ่บๆกับของขวัญนะคะอ่ะออกัสไปกินด้วยอ่ะให้น้องกิน
ลูกนี้ไม่ได้
ออกัส
เอาลูกนี้
น้องออกัส <laughs> นั่งกินผู้เดียวเด้อเนี่ยจำมืด อันนั้นมันยังไม่สุกเหรอสีขาว แต่มันก็กินได้นะนะหาลูกแดงๆลูกลูกแดงๆให้เพื่อนๆได้ดูด้วย โชว์หน่อยอุ้ย ลูกใหญ่มากเลย หวานใช่ไหม โอ้ยคำเริ่มเทิมเลย
เปรี้ยว ชอบกินเปรี้ยว
อมเปรี้ยวใช่ไหม มากมากรู้จักแต่ทุเรียนนี่บ่กินข้าวไก่เลย ไม่กินเลยอย่าพูดถึงทุเรียนอ่ะไม่เอา <laughs> ดีบ่มีคนแย่งแม่จ๋า ชอบคนละอย่าง พี่วันใหม่ก็จะชอบมะม่วง ของขวัญก็จะชอบสตรอเบอรี่กับแตงโม
แตงโม
เร็วๆวันนี้สวดมนต์นะทำสวดมนต์นะคะ ไปไปเอากับพี่ลูกใหม่ปะ น้องก็กินน้องก็กัด เหลือแต่ลูกขาวๆใกล้หมดแล้วน้องของขวัญนะจ๊ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ